คนที่เงียบหายไป เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขารู้สึกอย่างไรบ้าง คนคนนี้ คนที่เงียบหายไปจากคุณ คนคนนี้ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนที่เงียบหายไป เขาเป็นอย่างไรเวลานี้ เรามาดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนที่เงียบหายไป ห้าใบนะ เวลานี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง เป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมาเป็นคนไม่ซื่อตรงกับคุณ เป็นคนไม่ตรงไปไม่ตรงมา คนคนนี้ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ใต้สำรับ เขาเป็นคนที่มีความลับลมคมใน คนคนนี้ ชาวธาตุลมใต้สำรับ แต่เวลานี้ เขายังคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจ เขาไม่เคยลืมคุณ คนคนนี้ เขาเอาคุณจากหัวไม่ได้ เขายังมีคุณในใจเขาเสมอ คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน คนที่หายไปจากคุณ เวลานี้ เขายังมีคุณอยู่ในใจนะ คนคนนี้ เขาไม่เคยลืมคุณ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Four of Pentacles The World คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกล คนที่หายไปคนนี้เป็นคนทางไกล The World ต่างถิ่นต่างบ้านต่างเมือง หรือบางคู่บางท่านต่างภาษา The World เขายังรักคุณนะ เขายังคิดถึงคุณ ในใจของเขายังรักคุณมากคนคนนี้ คนที่หายไปจากคุณเวลานี้เขารู้สึกรักคุณมาก Two of Cups เขารักคุณนะ คนคนนี้เวลานี้ภายในใจของเขา เขาไม่เคยลืมคุณ คนที่หายไปจากคุณ เขาไม่เคยลืมคุณนะ ความรู้สึกเขามีต่อคุณมากมาย Wheel of Fortune กองล้อโชคชะตาวาสนาคุณยังไงก็ไม่ขาดจากกัน คุณต้องวนมาเจอกันอย่างแน่นอน Wheel of Fortune แปดไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ คนคนนี้จะมีการติดต่อสื่อสารหาคุณ เขาอยากพูดคุยกับคุณนะ คนคนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เขาอยากพูดความจริง พูดบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เรามาขยายไพ่กันนะ คนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยซื่อตรง ไม่ค่อยซื่อสัตย์กับคุณที่ผ่านมา มีความลับลมคมใน ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Seven of Swords บางครั้งคนคนนี้ของคุณมีความลังเล มีความสองจิตสองใจบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น คนคนนี้ ชาวธาตุดินประสบกันก่อน เขามีความลังเลเกิดขึ้นบางเวลา คนคนนี้ The Fool เขาเป็นคนที่สบายสบาย ไม่คิดมาก ไม่คิดเยอะ คนคนนี้ของคุณ The Fool แต่เวลานี้คุณคิดมากนะ คุณคิดถึงเขามากมาย เวลานี้ชาวธาตุดินประสบกันก่อน Queen of Pentacles คุณคิดถึงคุณมากมาย เวลานี้ เขาคิดถึงคุณเช่นกัน คนคนนี้ เวลานี้คนที่หายไปจากคุณ เขาคิดถึงคุณมากนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมา เขาไม่เคยลืมคุณนะ คนคนนี้ คุณอยู่ในใจเขาเสมอ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากด้วย